สวัสดีครับผมเดียครับ
ครับ ครับผมเบลนะครับผม เอ่อเมื่อนึกถึงสินค้าที่เราได้ใช้กันมาอยู่ทุกๆวันนี้นะครับที่ใช้อุปโภคบริโภคกันไม่ว่าจะเราจะซื้อมาจากตามห้างสรรพสินค้าหรือตามร้านค้าต่างๆสินค้าเนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆมาอย่างมากมายนะครับกว่าที่มันจะเอ่อมาถึงมือเราให้เราได้หยิบจับใช้สอยกันนะครับผม
วันนี้ผมก็จะยกมาหนึ่งกระบวนการนะครับ ก็คือ ดี ซี หรือศูนย์กระจายสินค้านะครับ
ครับผมหรือที่เราเรียกกันในอย่างนึงว่า distribution center นะครับผมสงสัยกันใช่ไหมนะครับว่า distribution center คืออะไร ศูนย์กระจายสินค้าหรือ distribution center หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า ดี ซี เนี่ยครับผมมันก็เป็นกลไกอย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการขับเคลื่อนหรือเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยจากแหล่งที่มีแหล่งผลิตหรือแหล่งที่ใช้เป็นศูนย์กลางไปสู่ ลูกค้า
อีกในหนึ่งนะครับก็คือทำหน้าที่ในการรับและจัดส่งสินค้าครับจากศูนย์กลางไปสู่ที่ความต้องการตามเงื่อนไขและกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้นะครับ
ครับผมซึ่งองค์กรหลายๆองค์กรหรือบริษัทเนี่ยก็จะสามารถ ทำการแข่งขันกันได้ในในในเรื่องนี้นะครับผมเรื่องของต้นทุนเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรต่างๆที่ที่ได้ตกลงกับลูกค้าไว้นะครับผม โดยที่ ดี ซี นะครับผมเนี่ยก็จะทำหน้าที่รับช่วงธุรกรรมของสินค้านะครับผมจัดส่งสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยไปสู่ลูกค้านะครับผมครับแล้วก็เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับศูนย์กระจายสินค้าหรือ ดี ซี ให้มากขึ้นนะครับผม วันนี้เราจึงเลยหยิบยก ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทนะครับผมมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับผม ก็เราตามไปดูกันเลยครับว่าศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจะมีหน้าตาเป็นยังไงจะมีขั้นตอนการทำงานอะไรหลายๆอย่างเป็นยังไงครับผมเราตามไปดูเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์กระจายสินค้าของ Family Mart ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วนี่นะครับ เรียนเชิญด้านในครับผม ตอนนี้เรามีผู้ที่จะให้ความรู้ข้อมูลของเราเกี่ยวกับเรื่องศูนย์กระจายสินค้านะครับผมรออยู่ด้านในแล้วเรียนเชิญครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์กระจายสินค้าของ Family Mart ซึ่งเราได้เกียรติจากพี่ยงยุทธคล้ายสุบินนะคะ
ก็
เป็น Senior Contract Manager ของคลังสินค้า Family Mart ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะมา สอบถามถึงกระบวนการขั้นตอนการทำงานของศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้นะครับว่ามีขั้นตอนการทำงานหลักๆเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับผม ผมยงยุทธ คล้ายสุบิน Senior Contract Manager บริษัท ดี เอช แอล Supply Chain ประเทศไทย ซึ่งดูแลเกี่ยวกับคลังสินค้าของ Family Mart โอเค หลักๆของการการจัดเก็บหรือว่า ดี ซี คลังสินค้าของ Family Mart ณ ที่นี้ ก็จะมี สี่ ส่วนใหญ่ๆ หนึ่ง คือรับสินค้า สอง เก็บสินค้า สาม หยิบ แล้วก็ สี่ การกระจายสินค้า เริ่มจากการรับสินค้ารับรับสินค้าของคลังณที่แห่งนี้เนี่ยเรามีการรับสินค้า มาจากสองส่วน คือหนึ่งมาจากซัพพลายเออร์ สองมาจาก ดี ซี ใหญ่จากร่มเกล้านั้นเวลารับสินค้ารับสองส่วน
แล้วในการรับสินค้ามาเข้าเอ่อศูนย์กระจายสินค้าหรือเข้าคลังที่เนี่ยครับผมแล้วเราพบว่าสินค้านี่เกิดความเสียหายเนี่ยครับ ในส่วนนี้เราจะมีการจัดการสินค้านั้นยังไง
ผมเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันเวลาเรารับสินค้าเองเนี่ยเรารับสินค้าเสร็จเรารับสินค้าแล้วปุ๊บเนี่ย เราต้องเช็คอะไรบ้างตอนรับสินค้า
ครับผม
หนึ่งเช็คเรื่องของ appearance มีสินค้าเสียหายหรือเปล่า
อืม
ถ้าเสียหายเราบอกกับซัพพลายเออร์นะตรงนั้นทันที
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเรารับจาก ดี ซี ถ้าเสียหายปุ๊บเราจะถ่ายรูปแล้วส่งกลับไปหาทางต้นสาขาทันที
อืมค่ะ
ส่วนของซัพพลายเออร์ถ้าเกิดมีเสียหาย เราเคลมกับซัพพลายเออร์เลยทันที แล้วเราไม่ได้แค่นั้นเราทำหน้าที่เป็น คิว เอ ด้วย
อืม
คือเราเปิดเช็ค
อืม
Quality Area
อ่าเราเปิดเช็คว่าสินค้าตัวนั้นที่เรารับมาเนี่ยสภาพโอเคป่ะสองสิ่งที่เราต้องเช็คคือเรื่องของ shelf life อายุที่อยู่ในคลังสินค้า ต้องมากกว่าสามเดือน
อืม
โดยเฉลี่ย เพราะว่าถ้าเกิดสินค้าอายุเหลือน้อยเหลือแค่สองเดือน อยู่ในคลัง สมมติว่าถ้าอยู่ในคลังอีกเดือนหนึ่งแล้วกระจายสินค้าอีกเดือนหนึ่ง
มันไปเยอะ
กว่ากว่าจะไปไปอยู่ที่ store
ก็เสียพอดี
เสียพอดีถูกไหม
อย่างนี้เราต้องใช้หลัก first in first out ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช้คำว่า first expire first out มากกว่าเพราะสินค้าที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยสินค้าที่ผลิตก่อนอาจจะเข้าที่หลังก็ได้
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราใช้อ่าระบบเราเราใช้ลักษณะของ first expire first out ส่วนที่สองคือเราไปการจัดเก็บ ในการจัดเก็บสินค้าเองเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสองส่วน ถ้าเป็นการ รับสินค้าจากซัพพลายเออร์เองเนี่ยเรารับเสร็จปุ๊บเราจะเก็บเข้า storage location เพื่อรอการจ่ายสินค้าต่อไป
อืม
ส่วนสินค้าที่เรารับ ดี ซี สาขาร่มเกล้า เราจะรับเสร็จปุ๊บเราจะกระจายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเป็นการรับสินค้าจากร่มเกล้าเนี่ยเป็นลักษณะของการรับแบบ cross dock ทีนี้วิธีการเก็บสินค้าเองเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือที่นี่เราใช้ระบบ Automation เราจะเก็บสินค้าเป็นประเภทแพ็ค ก็คือใช้ระบบ auto เราไปวางไว้บนพาเลทปุ๊บ ระบบ Automation เนี่ยจะเก็บสินค้าเองโดยอัตโนมัติ ส่วนสินค้าที่เป็นลักษณะของเป็น piece เป็นชิ้นเล็กๆ เราจะเก็บเข้าสู่ storage location โดย ระบบจะเป็นคน suggest ให้เราว่าเราต้องไปเก็บสินค้าณ location ไหน ที่นี่เราใช้ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ก็คือชื่อว่ามูลตะ System ขั้นตอนที่สามการหยิบสินค้า การหยิบสินค้าเองเนี่ยที่เราแบ่งเราแบ่งการหยิบสินค้าหรือว่า picking เนี่ยออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนที่เป็นแบบแพ็คก็คือจ่ายยกแพ็ค จ่ายยกลัง ยกแพ็คหรือยกลังไม่แบ่ง ส่วนที่สองเราจ่ายสินค้าเป็นหน่วยย่อย
อืม
เป็นหน่วยย่อยๆนะครับเป็นเป็นชิ้น ส่วนที่เป็นหน่วยย่อยเองเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นส่วนย่อยออกเป็นสองส่วนอีก คือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นสินค้าที่มี high value สินค้าที่มีมูลค่าสูง อย่างเช่นอะไรบ้างเช่นแฟลชไดรฟ์เช่นบุหรี่เช่น
ซึ่ง
เหล้านอก
เราเนาะ
สุรา
อ่ะฮะนะครับสินค้าหรือว่าประเภทพวกยาพวกเวชภัณฑ์ทั้งหลายแหละแล้วส่วนต่อมาก็คือว่าเป็นสินค้าที่เป็น normal ทั่วไปพวกอะไรพวกขนมขบเคี้ยวทั่วๆไปหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเช็คร้อยอีกทีหนึ่ง
อืม
หลังจากที่เพื่อนๆเราหยิบสินค้าไปหมดแล้ว เราต้องมาทำการเช็คร้อย มี checker อีกส่วนหนึ่งคอยเช็คร้อยว่าเฮ้ย เพื่อนเราที่เราหยิบสินค้าออกมาเนี่ย หยิบถูกสาขาป่ะ ถูก เอส เค ยู หรือเปล่าทำยังไงที่จะ ส่งความถูกต้อง
อย่างนี้พอถามได้ไหมว่าถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วจะมีการแก้ไขยังไง
โดยระบบของ Family Mart เองแล้วเนี่ยถ้าเกิดการผิดพลาดปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งสินค้าคืนแล้วทำการ
อืม
ซี เอ็น
ค่ะ
ซี เอ็น คือ Credit Note คือระบบของ Family Mart เนี่ยไม่มีระบบการแลกเปลี่ยนสินค้า
อืมค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราพลิกไปผิดปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการ ซี เอ็น อย่างเดียว Credit Note เพราะนั้น Credit Note เองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของภาษีภาษีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเน้นทำยังไงที่พลิกสินค้าหยิบสินค้าไม่ให้พลาด
ไม่ให้ผิดอืมค่ะ
อ่ะฮะ เรามาคุยส่วนที่สี่ เรื่องของการ
การจ่าย
กระจายหรือการจ่ายสินค้าอย่างที่เราเห็นเรารู้กันเวลาเรารับสินค้าเนี่ย
ค่ะ
เรารับมาทั้งซัพพลายเออร์แล้วก็ ดี ซี
ค่ะ
เวลาเราหยิบเราหยิบจาก ดี ซี เอง เพราะฉะนั้น พอหยิบเสร็จปุ๊บมีการเช็คร้อย สินค้าที่เรารับจาก ดี ซี ใหญ่เองมันเป็นลักษณะของ cost drop
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราได้มาปุ๊บเราได้จาก
อืม
ดี ซี ใหญ่ปุ๊บเนี่ยเรากระจายสินค้า
อืม
เรากระจายสินค้าแต่ละสาขา แล้วเอาไปรวมสินค้ากับที่เราหยิบ
อืมอืมอ๋อค่ะ
อ่าที่เราหยิบหรือว่าเรา pick ในแต่ละวัน ทีนี้มันจะได้สินค้าเป็นสองก้อนที่มาจาก
อืม
ดี ซี ใหญ่กับสินค้าที่เรา pick เอง
อืม
ค่ะ
แล้ว เราก็ทำการส่งมอบให้กับขนส่ง
อ๋อ
พนักงานขนส่งเองเนี่ยเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูว่าในอินวอยของเขาเนี่ยประกอบด้วยสินค้าอะไรบ้างครับเขาจะเช็คร้อยก่อน
ค่ะ
ว่าสินค้าที่เขาที่ที่เรารับจาก ดี ซี ใหญ่จากร่มเกล้าหรือที่กับที่เรา pick ออกมาเนี่ย ตรงกับเอกสาร
อืม
ที่ส่งแต่ละสาขาหรือไม่ เพราะอย่าลืมว่ารถหนึ่งคันไม่ได้ไปแค่สาขาเดียว
ค่ะ
เพราะนั้นในรูทเองเนี่ยรถหนึ่งคันเนี่ยเขาจะประมาณแปดถึงสิบสาขา
อ๋อค่ะ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเช็คเช็คสินค้าแต่ละสาขาว่าตรงหรือเปล่ารถเวลาไปส่งสินค้าเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วน เนื่องจากว่าทางภาคตะวันออกเนี่ยเองเนี่ยจะมีทั้งที่เป็นต่างจังหวัดที่ไม่ได้แจม
ค่ะ
ที่ traffic ไม่ได้แจมอันนี้เราจะใช้รถขนส่งที่เป็นประเภทรถบรรทุกหกล้อ
อืม
ส่วนเราจะมีเมืองเมืองหลวงใหญ่ของเราอยู่ที่หนึ่งก็คือพัทยาเพราะนั้นพัทยาเองเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรจากกรุงเทพมหานครอย่างพัทยาเนี่ยเราถ้าเราไปบ่ายสามไปแล้วเนี่ยถนนบางจุดยิ่งถนนคนเดินถนนคนเดินเนี่ยหลัง
ค่ะ
รถรถขนส่งจะเข้าไม่ถึง
บ่ายสามไปแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วเพราะนั้น
อืม
การกระจายสินค้าเนี่ยถ้าเป็นในโซนของพัทยาเราจะใช้สี่ล้อเล็กในการกระจายแล้วก็ต้องให้เสร็จก่อนเที่ยงวัน
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ยงยุทธมากนะคะสำหรับคำตอบของเราได้ความรู้มากเลยขอบคุณค่ะ
นะฮะ อ่าฮะขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับจากข้อมูลที่เราได้ทราบมาเบื้องต้นว่าศูนย์กระจายสินค้าของ Family Mart เนี่ยมีการทำงานภายในศูนย์กระจายสินค้าก็คือการรับสินค้ามาจัดเก็บสินค้าแล้วก็หยิบจับสินค้าเบิกจ่ายสินค้าแต่สิ่งที่ธุรกิจต้องการให้ศูนย์กระจายสินค้าทำหน้าที่จริงๆก็คือนอกจากจะรับสินค้ามาแล้วจัดเก็บแล้วหยิบจับและเบิกจ่ายแล้วก็คือกระจายสินค้าไปในโซนที่ศูนย์กระจายสินค้านั้นรับผิดชอบอยู่นะครับอย่างที่เราไปก็คืออำเภอศรีราชาเนี่ยศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ก็จะรับหน้าที่ในการควบคุมโซนภาคตะวันออกแล้วก็คุมโซนเมืองใหญ่ๆก็คือเมืองพัทยาครับซึ่งศูนย์กระจายสินค้านี้ก็จะกระจายสินค้าไปยัง store หรือร้านค้าสะดวกซื้อ Family Mart ที่เรารู้จักกันในโซนภาคตะวันออกเองเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าสาขาที่ศูนย์กระจายสินค้าของที่อำเภอศรีราชาเนี่ยรับผิดชอบอยู่นะครับครับจากข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจความหมายของคำว่าศูนย์กระจายสินค้ากันมากขึ้นนะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ